สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ Mr. MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
ค่ะ เราก็จะพามาชมกับรถนะคะ ที่แกร่งเลยทุกอุปสรรคนะคะ
วันนี้อยู่กับไททันนะครับไททัน4ประตูยกสูงรุ่น GLS เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ Triton Double Cab Plus นะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดาของโมเดล 2023 สีเทาดำแบบนี้ราคารถอยู่ที่ 846,000 บาทค่ะ
846,000 นะครับและแน่นอนนะครับโปรเราก็ต้องจัดพิเศษกันสุดๆอีกแล้วนะครับให้ลูกค้ากัน
ใช่แล้วค่ะ
โดย
สวยด้วยพร้อมแต่งด้วยเลยนะคะคันนี้
คันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
152,000 บาทค่ะ
152,000 แล้วค่างวดเหรอครับคันนี้
โอ้โห สบายสบายมาก ๆ เพียง 9,240 บาทเท่านั้นนะคะ คงที่ตลอด
9,000
7 ปีนะคะ
โอ้โห 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงหมื่นด้วยแล้วก็ได้แต่งกันไปแบบสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะครบเซ็ต full option เลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าของแต่งของแถมที่เรามีให้ในโปรโมชั่นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ
ดูตั้งแต่นี้เลยครับโลโก้ฝากระโปรงหน้าคันนี้ได้เลือกมาเป็นสีโครเมียมนะครับนี่
ใช่ค่ะ ตกแต่งเป็นคำว่า Triton Sport เลยนะคะ เลือกสีโครเมียมเนี่ยเพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเทานะคะ
ใช่เลยแล้วไปตัดกับตัวกระจังหน้าของโมเดล 2023 ด้วยนะครับที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะ
น่าสวยงาม
นี่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับตัวโลโก้นี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีนี่เลยนะคะ เหมือนกรีดอายไลเนอร์ให้น้องเลยกับครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นตัวดำเงาด้วยนะคะ แล้วก็มีคลิปนี่กรีดสีแดง
ตัดสีแดงโอ้โหตัดเส้นสีแดงมาให้แบบดูดีอ่ะดูสวยมากๆแล้ว
ใช่ค่ะ ได้เพิ่มความดูสปอร์ตนะคะมากขึ้น
ใช่เลยนะครับแล้วก็ยังมีนี่ครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้มาเป็นเขี้ยวคู่ด้วยนะครับสีดำเงาด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็ดูแบบสวยงามลงตัวนะ
โอ้โห
แล้วก็ยังขาดไม่ได้เลยกับตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ก็เป็น RBS แท้นะคะของเราเนาะ มีทั้งไฟ daylight นะ แล้วก็มีการตัดสีแดงให้ด้วยนะคะมีหูด้วย
มีห่วงแดง มีห่วงแดงตัดเงินตัดโหดูดีสวยสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะดูสปอร์ตลงตัวมากๆค่ะ
อันนี้คือด้านหน้าเนาะนะครับเราก็ต้องแต่งต่อด้วยด้านข้างกันเลยนะครับ
ใช่ ด้านข้างเนี่ยก็จะมากับนี่เลยค่ะ ตัวล้อ 18 นะคะ เป็น Max Off Road ของเรานะคะ พร้อมยาง AT
โอ้โห
ตัวรถตัวเดิมของคันนี้จริงๆแล้วจะเป็น Max 17 นะคะ เราก็อัปเกรดล้อให้เลยค่ะ
ใช่แม็ก 17 แล้วยางอาจจะเล็กนิดนึงด้วยยางขนาดแค่245นะครับซึ่งอันนี้เราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็น ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ลายก็มีให้เลือกเพียบ
ใช
นะครับ ลูก่ค้าเลือกมาตัวอันนี้ก็คืออะตอมิกสีดำตัดกับสีแดงนะครับนี่ตัดขีบแดงเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะก็ดูแบบดูแซบลงตัวเนาะคันนี้ก็เลยจะรักษาธีมเป็นสีแบบเทาดำดำแหมมีปัดเงินมีโครเมียมมีตัดแดงแน่
ใช่เลยรวมถึงตัวยางก็เหมือนกันนะครับยางเราก็ได้เลือกให้เป็นยาง
ลงตัวสวยงามนะคะ
AT ก็คือพร้อมลุยได้นะครับไม่ว่าจะวิ่งคอนกรีตหรือวิ่งลุยป่านะครับ
ใช่ก็คือเป็น all terrain นะคะก็สามารถลุยได้ทุกอุปสรรคเลยนะคะทั้งออฟโรดแล้วก็
ใช่รวมถึง
on-road นะคะใช้ได้หมด
ใช่เลยนะครับและยางได้ไซส์เป็นขนาดใหญ่ให้มันเต็มซุ้มไปเลยด้วยขนาด 265นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
60R18 กันไปเลยนะครับนี่
ใช่ และยังสร้างความเต็มให้กับรถมากขึ้นสวยมากขึ้นด้วยซุ้มล้อนะคะมีประดับหมุดให้สวยงามมากๆเลยค่ะ
โอ้โหนะครับมีหมุดตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับของแท้เข้ารูปเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะอันนี้ด้านส่วนล้อเนาะเราก็ยังมีอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีครอบมือเปิดกับประตูนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบโหเป็นดำเงานะแล้วก็มีคลิปแดงก็คือมาเป็นเซตเดียวกันทั้งคัน
ใช่ ใช่โลโก้จะเป็นตัวสีแดงคำว่าไททันนะให้ดูดีดูดีหน่อยนะครับซึ่งมันจะมาเข้ากับพวกที่เป็นดำเงาที่มากับรถไม่ว่าจะเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะสีดำ
ดูแล้วแบบดูดีมาก ใช่ อ่า จ้ะ บันไดข้างเอ่ยนะแล้วก็พวกบันไดท้าย
บันไดรวมถึงมือดึงประตูนะครับมาเป็นสีดำก็คือจะเข้าเซตกันกับตัวมือจับประตูด้วยเลยนะครับ
ใช่ก็ดูแบบโหสปอร์ตสวยงามลงตัวจริงๆแล้วก็ยังมีฟิล์มรอบคันนะคะกันสาดข้างและที่สำคัญเลยนี่เลยเด่นๆอีกชิ้นหนึ่งก็คือราวหลังคานะคะ
โอ้โหอันนี้
ตัวนี้ก็คือคุณภาพนะเป็นใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็เป็นการยึดน็อตด้วยนะเราไม่ได้ว่าเจาะเพิ่มด้วยนะคะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการแบบรั่วซึมต่างๆนะคะ
ใช่เลย ใช่แล้วใช้รูน็อตเดิมที่มากับรถเลยนะครับนี่ยึดเข้าไปเรียบร้อยขนน้ำหนักได้เพียบนะครับใส่วางของอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ
นะครับ แล้วอื่นก็ยังมีนะครับไม่ว่าใส่กระบะ liner ของแท้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้
อืม ใช่ค่ะฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนนะคะแล้วก็ยังมีตัวนี่เลยครอบไฟท้ายนะคะ
มันจะเข้าเซ็ตกับตัวครอบไฟหน้ากันนี่เองนะครับฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นดำเงาเหมือนกันนะคะดูแบบสวยงามดุดันนะ
ใช่เลย
แล้วก็ยังมีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะก็เป็นดำเงาทั้งเซตเลยอย่างที่บอก
โอ้โห โอ้โหดำเงาทั้งเซตเลยก็คืออย่างที่บอกมันจะไปเข้ากับเซตของพวกตัว23ที่มีทั้งกันชนหลังก็เป็นสีดำเงาด้วยนะครับฮะ
ใช่เลยค่ะมาดูแบบสวยงามลงตัวแบบนี้เลยนะแล้วก็แบบผ่อนสบายอย่างที่บอกเพียง
เนาะ
9,240 บาทเท่านั้นนะได้รถแบบยกสูงตัวพรีเมียมแบบนี้เลยแล้วก็ออปชันของตัวรุ่นนี้นะก็ไม่ธรรมดานะคะมีมาให้เรียบร้อยเลยนี่เริ่มด้วยตัวไฟหน้านะคะก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะมี
โอ้โห
daylight ที่เป็นแบบสเปกตรัมเนาะแบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ
กลางวันก็ดูโดดเด่นสบายตาด้วยนะครับเห็นชัดเจนนะครับไฟตัดหมอกอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ
ใช
แล้วก็โมเด่ล 2023 เราได้ติดอุปกรณ์เพิ่มให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับ
ถูกต้องก็จะมีทั้ง wireless charger นะคะแล้วก็มีชุดผ่อนแรงมือเปิดท้ายกระบะนะคะก็ทำให้เปิดแบบโหลงมาอย่างนิ่มนวลมากขึ้นนะคะไม่หนักมือนะ
โอ้ นะครับใช้งานได้สบายๆนะครับแล้วนอกจากนั้น ตัวนี้ก็ได้เบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเกรดโรงงานเลยนะคะ สวยงามนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ คุมโทนอย่างดีเนาะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะ ล็อกปลดล็อกได้นะคะ มีเครื่องเสียงให้อยู่แล้วด้วยนะคะ ตัวจอก็รองรับทั้งบลูทูธนะ
ใช่
FM AM แล้วก็พวก
Apple CarPlay
Apple CarPlay Android Auto
แล้วก็ยังมีกล้องมองหลังนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับแค่เข้าเกียร์ถอยหลังใช่ก็จะมีภาพขึ้นจอนะครับมีสเกลบอกให้นะครับโหสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับ
ใช่เมื่อเราใส่เกียร์เนาะ ใช่ค่ะ รวมถึงหน้าจอนี้เราก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ ก็เป็น multifunction ครบเลย ก็ใช้งานได้สะดวกสบายดูหรูหราพรีเมียมนะเป็นรถกระบะที่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้รถกระบะในเมืองกันเหมือนเป็นรถครอบครัวกันแล้วนะคะ
ใช่เลย ใช่เลยนะครับอื่นก็เป็นแบบระบบที่มันแบบอัจฉริยะที่มา support อยู่แล้วไม่ว่าระบบแอร์อัตโนมัตินะครับเนาะพวงมาลัยก็เป็น power ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ไฟนี่ก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำ
ของโปรเจคเตอร์ได้ใช่
ของไฟโอ้โห
บรรทุกมากๆแล้วมันเชิดเหมือนเปิดไฟสูงใส่เขาแล้วก็กดระดับลำแสงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ มาด้วยเครื่อง 2.4 ไมเวกนะคะ clean ดีเซลเนาะให้แรงม้าได้สูงสุดถึง 181 แรงม้า เกียร์ธรรมดาก็มาด้วย 6 speed เลยก็ทำให้การ change เกียร์เนี่ยค่อนข้างแบบราบรื่นแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ
ใช่เลยนะครับบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ก็หายห่วงสุดๆแล้วนะครับและแน่นอนรถเราก็ได้แต่งกันเต็มครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ เตรียมที่ลูกค้าจะมารับรถที่โชว์รูมนะคะ ก็จะเป็นฤกษ์แบบมงคลเนาะ 9:09 น.แล้วก็แถมยังเป็นวันเกิดลูกค้าด้วย เดี๋ยวทางเราก็จะมีเตรียมเซอร์ไพรส์ให้นะคะ
โอ้โห ได้รอ Happy Birthday ลูกค้ากันเลยนะครับแน่นอนเราก็มีตุ๊กตาน้องหมีเตรียมให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ มีให้ทุกคันเลย ไงเดี๋ยวเตรียมไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าวันเกิดด้วยกันค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณลิลิชาแล้วก็คุณฝ้ายนะคะ เจ้าของรถคันนี้เป็นไงคะ ตัวรถสวยถูกใจไหมคะ
ครับ
สวยค่ะ
อ๋อถูกใจเลย
สวยมาก
สวย
สวยมากเลยเนาะ
หล่อ
ปกติชอบไททันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอันเนี้ยเจอพี่โจจากช่องทางไหนคะ
Facebook
อ๋อ Facebook นะ แล้วก็ถูกใจเลยนะคะ
ถูกใจเลยสวยครบจบ
โอ้สวยครบจบเลย แล้วได้คุยกับเซลล์คนอื่นไว้บ้างไหมคะ
ก็คุยแต่ไม่ถูกใจ
มีเทียบ
<laughs> ถูกใจที่นี่
ทำไมถึงเลือกซื้อกับพี่โจอะคะ ที่แต่งรถหรือว่าที่โปรโมชั่นหรืออะไรเอ่ย
ก็ โปรโมชั่นดีๆแล้วก็แต่งครบจบที่เดียว
โอ้โหคือแบบอ่ะดูแลให้ทุกอย่างเลย เราก็เลือกเองเลยเนาะแบบลายล้อแม็กหรือว่าของแต่งต่างๆ
เลือกเอง
ก็แบบสวยถูกใจนะคะทำไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่าย
เนาะเขาไปบริการให้ถึงที่ใช่ไหมคะโอ้แป๊บเดียวเลยเนาะก็ผ่านได้เลยนะ
ใช่
ดอกเบี้ยก็แบบไม่แพงด้วยได้คุ้มเลยช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสนใจมีคนสนใจรถมิตซูแนะนำซื้อกับใครดีคะ
พี่โจค่ะ
ได้เลยขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดด้วยเลยนะทางเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้นะคะยังไงก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับมาใช้บริการเราบ่อยๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าสนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ก็ติดต่อได้ที่ Joe Mitsu IMP นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งพี่ก๊อฟมิตซูซูเปอร์โปรนะคะ วันนี้เดี๋ยวลูกค้ากับโจลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ